อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา เอฟ ซี แฟนคลับเนาะค่ะ สบายดีเอ่ยน้องทางสปปลาวเนาะโอ้ยจะมันตุ่มแม่ครัวคักเด้อสามแม่ครัวกับปักลักสิบอยู่ใส่ละสายด่วน เอาอันนี้มันอาจจะเป็นวันที่ยี่สิบแปดตัวนี้ สายด่วนลาวแม่ครัวหลุด แต่ว่าไปเข้าทั้งอุบล โอ้ มีเฮกันหลายพี่น้องบ่เข้าทั้งเฮาไปเข้าทั้งอุบลร้อยเอ็ด โอ้ถือกันหลายดีใจกัน อ่าผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ สายด่วนแม่ครัวนี่ก็ถือว่าเข้ามาหลายงวดเติบเด้ วิ่งหกเข้าเก้าหกวิ่งสี่เข้าแปดสี่วิ่งห้าเข้าศูนย์เก้าตัวนี้ตัววิ่งหลุด ตัวนี้หลุดเทิงตัววิ่งหลุดเทิงตัวจับ แต่ว่าไปเข้าทั้ง <coughs> อุบล อุบลถือกันหลายเฮกันตึมตึมพี่น้องเอ้ยดีใจแห้งผู้บ่ผู้ละหลายดิผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าเพิ่นก็ย่อมจะดีใจอ่ะศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดเก้าสองห้านี่เบอร์โทรเบอร์ add ไลน์เบอร์โทรเขาหาแม่ครัวไผอยากเข้ากลุ่มมาเบิ่งสายด่วนมื้อแรกนี้บ่น่าจะพลาดสำหรับสายด่วนเอาอาจารย์ใดเขาแน่แม่ครัวก็ย้ำไปแล้วเนาะเทียหนึ่งเนาะแต่มื้อว่านนี่คลิปเมื่อคืนนี่ผู้ใดเห็นคลิปเมื่อคืนนี่ <coughs> ว่าอาจารย์ใดเขาแน่จังสิไงพี่น้อง <coughs> สำหรับหวยรัฐบาลไทยเด้อหลังจากจบคลิปเล่าแล้ว แม่ครัวสิสรุป ผู้ใดรอคลิปสรุปแม่ครัวเด้อโอ้ยแนวทำงานผู้เดียวเนาะพี่น้องกะลาซาธรรมดาอ่ะแนวทำงานผู้เดียวเนาะคันสมมุติว่าเฮาสิสรุปกับตอนแรกสิกับซ้ายโน่นซ้ายนั่นเขามาก็เลยลาซาไปจักหน่อยสรุปมือนี้สิซื้อท่านอยู่ดอกมืออื่นนี่กับวันที่สามสิบเอ็ดเนาะมือฮื้อพุ่นดอกเลขจังสิออกอ่าสำหรับจบอ่าหวยลาวแล้ว แม่ครัวสิ สรุปรัฐบาลไทยให้ อ่ะ อ่ะผู้ใดอยากเข้ากลุ่มกะ แอดไลน์กันเข้ามาน้ำเบอร์นั่นล่ะ สว่าคำว่าสายด่วนนี่บ่สามารถที่จะลง คลิปได้ก็คือ หวย <coughs> ลาวพัฒนา แต่ว่าคำว่าฟันธง วันหวยออกนี่รัฐบาลไทย อาจจะฟันเขาในกลุ่มได้แต่ว่าฟันนอกกลุ่มอาจจะ มีเป็นบางตัวหรือเมื่อไม่เป็นบางงวดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับรัฐบาลไทย เอามาเบิง เมื่อวานแม่ครัวกับ ให้เบิ่งแล้วว่า <coughs> ตัวเลขแนวทางแต่ละอาจารย์ไผเข้าไผหลุดเนาะ เสี้ยนลูกแฝดหลุดงวดที่ผ่านมาเอา ตามกันต่องวดประจำวันที่สามสิบเซียนลูกแฝดวิ่งรูดแปดกับหก เล่าเด้อพี่น้องเด้อเล่าเด้อมือนี่เด้อ <coughs> จับคู่มีแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งหกห้าศูนย์สี่ หกหนึ่งหนึ่งสี่เน้นไปที่แปด แปดเจ็ดกับหกห้า นี่คือหวยเล่าเซียนลูกแฝดเด้อเบิ้งหัวคอให้ดีพี่น้อง ดูหัวข้อและวันที่อ่ะนี่คือเซียนลูกแฝดตามกันต่องวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดหลุดก็ตามผู้ใดบ่หลุดก็ <coughs> ตามคือเก่าหั่นละ อาจารย์หนุ่มเมืองยศเข่าสี่สามตกกลับเลขออกสามสี่งวดที่ผ่านมา อ่ะเมื่อวานแม่ครัวก็สรุปว่าหลังหวยออกไปแล้วเนาะ งวดประจำวันที่สามสิบหนุ่มเมืองยศ วิ่งรูดเจ็ดกับหกจับคู่มีหก หนึ่งหกสองหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเจ็ด ชุดสามตัวมีศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่ง เน้นไปที่หกหนึ่งหกสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสามตัวศูนย์เจ็ดหนึ่ง งวดที่ผ่านมาเข้า ตัววิ่ง สี่ เข้าตัววิ่งสี่ เข้าสี่สามตัวกลับเด้อของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ จักเอาไปไว้ใส่ดอกอัน อ๋อพี่ดี พันจีว่า เดี๋ยวค่ะพี่น้อง แม่กลัวเบิ่งก่อน คือบอกอันเก่ามาเทียบแม่ครัวพันจีว่าเนาะ เนี่ย อาจารย์หนุ่มเมืองยศเข่าซี่สามตัววิ่งตัวรูด เข่าซีเด้อพี่น้องเด้อ ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศอ่ะตามกันต่อเนาะ คนบ้านสวนเพิ่งจะลงเป็นคลิปแรก คนบ้านสวน เพิ่นห่างหาย ไปหลายงวดเติบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> คนบ้านสวนโอ้คือตัวหน่อย อ่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง คนบ้านสวนวิ่งรูดหนึ่งกับสองจับคู่มีศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์แปดหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งแปดเก้าสองเก้าสี่เก้าแปด กันเบิ้ลสองสองกับหนึ่งหนึ่งเด้ออันนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับคนบ้านสวนเพิ่นกลับมาแล้ว เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ด้านหนุ่มเมืองยศ อ่าเอาแคปหน้าจอคนบ้านสวนไว้ มาดูชุดวัดใจ เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชุดวัดใจ เอฟ ซี นี่ งวดที่แล้ว เพิ่นเน้นสี่แปดคู่เดียว ชุดวัดใจ เอฟ ซี อืมกับว่าเต็มอีกละ อืม ชุดวัดใจ เอฟ ซี เด่นเก้าสี่ศูนย์ห้า สุดสี่สุดสี่ตัวห้าสามสี่แปด สามตัวสามสี่แปด สองตัวสี่แปดสองเก้าหกสี่ศูนย์สี่หนึ่งห้า ห้าสามหนึ่งสี่สี่สองและเจ็ดศูนย์อ่ะ สำหรับชุดวัดใจ เอฟ ซี เน้นหลุดแต่ว่าเข่าตัววิ่งกับเก่าอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขออกสามสี่กับเก่า เก้าสามเพิ่นสามเก้าเพิ่นเอามาใส่พีเด้เพิ่นบ่จับให้เฮาเนาะ คนสารคาม คนสารคาม วิ่งรูดหนึ่ง หนึ่งอีกแล้วมือนี่ คนสารคาม จับคู่มี หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด กันสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดอ่ะคนสารคามงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะให้แปดสอง อ่ะให้หนึ่งผาดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนสารคาม เซียนอำเภอน้ำโสม <coughs> งวดที่ผ่านมา เข้าสามสี่ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เซียนอำเภอน้ำโสมเข้าสามสี่ตรงๆ งวดนี้วิ่งรูดแปดกับศูนย์ ศูนย์กับแปดจับคู่มีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกแปดสี่แปดห้าแปดหก เน้นศูนย์ห้ากับแปดห้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเซียนอำเภอน้ำโสม อันนี้หวยลาวเด้อพี่น้องเด้อ หวยลาวพัฒนา มือนี่เด้อ อ่ะแม่ครัว อ่ะเมื่อวานนี้แม่ครัวก็ลงไปแล้วล่ะของแม่ครัวนี่รุดพี่น้องเมื่อวานนี่รุด นี่ รุดว่ารุดเดินว่าเดินเนาะ เมื่อวานนี่ของแม่ครัวรุด อ่ะมือนี่แคปหน้าจอกันไว้เบิง วิ่งรูดสองกับสาม จับคู่มีเก้าสองเก้าสามเก้าเจ็ดเก้าแปด สามหกหกสอง สามสามและสามสอง นี่คือของแม่ครัวเนาะพี่น้องเนาะ เซียนบุรีรัมย์เมื่อวานลงไปแล้วมือนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง พ่อเซียนบุรีรัมย์สายด่วนหลุดเนาะพี่น้องให้สองกับสาม โอ้ให้หนึ่งกับสอง ออกสามเก้ากับสามสี่ เอางวดนี้ สองกับสามบนล่างจับคู่มีสามสามสามสองเก้าสองเก้าสามสองสามสามเก้า สองเก้าเลขสี่คู่ไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะอันนี้คือ อ่ะสายด่วนพ่อเซียนบุรีรัมย์ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องสรุปไปพร้อมๆกัน เพชรเมืองจันทร์วิ่งรูดห้ากับหกจับคู่มิหาสอง หกสองแปดหกหกหนึ่งหกห้าหกสี่ห้าสี่อ่ะนี่คือเพชรเมืองจันทร์บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ พ่อสารคาม เข้า สี่สามเด้องวดที่ผ่านมา พ่อสารคามนี่ก็แม่นเข้าสามสี่งวดซ้อนแล้วพี่น้อง พ่อสารคามนี่ อ่า แต่ว่าเป็นเลข เป็นเลขหลายหลายตู่ เป็นเลขหลายคู่ <coughs> เอาอยู่ใส่บ่ หาบ่เห็น นี่ค่ะพี่น้อง พ่อสารคาม เข้าสี่สามแต่ว่าเป็นเลขสิบสองคู่ เล่นบนล่างก็เป็นยี่สิบสี่ก็คือสิบ่บ่หลุดดอกพี่น้อง บ่หลุดดอก พ่อสารคามเด่นหนึ่งสามห้าจับคู่มีหนึ่งสองหนึ่ง สี่หนึ่งหกหนึ่งแปดสามสองสามสี่สามหกสามแปด ห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าแปดอ่ะ แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิงค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนา มาย้ำกันอีกค่าน้อยเป็นโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยเป็นโค้งสุดท้าย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวเลขแนวทาง มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องวันที่สามสิบ วันที่สามสิบ เดือนมกราคมหกเก้าอ่ะพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งปังปังร่ำรวยเงินทองเดินทางไปใส่กระขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกสถานการณ์พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ